อันนี้ควายงง <laughs> ควายงง
คือบ่เก้าโมงขึ้น
อืม นี่ผักสะเดา
เก้าโมงขึ้นมันไหวพอยองแล้วมันเถิน
หลายคัก แม่เตี้ยนางแบบ สิไปเบิ่งไร่มัน
อะไร
บรรยากาศทุ่งนา บรรยากาศไร่มันไร่นา ฮ้อนคัก พี่น้องเอ้ย อย่างจักว่าไปอย่าง อัน อันนี้ก็ที่ไทเฮาเด้นี่
ไม่ทราบไม่ทราบเดี๋ยวค่ะ
ใช่ ใช่ ตรงนี้แหละซื้อใหม่
ไม่ทราบไม่ทราบ
ใช่ ทางนั้นเป็นป่ามัน ป่างาน ป่ามันปะเสียแกบ เสียแกบนี่ไอ้เขย อะ อันนี้ของห้องห้องไผ
ของแม่บ้านของพ่อของแม่เขียวอยู่ฝั่งข้างบนครับ
อันนี้ของเสียแดว
แบ่งเครื่องกัน
บ่อันนี้ของเสียแดว อันนี้ของ อันนี้ก็ของเสียแดวบ่
ครับ
โอ้ เสียแดวคือสิ เสียแดวคือสิได้เงินหลายแท้
ข้างใต้เขาไอ้ของ
อ๋อเขามาทำงานนี่เป็นเสีย
แม่ของแม่บ้านแล้วก็ของ แม่เขียวมันของแม่เขียวทั้งใต้
อันนี้ก็แม่นของเฮา
ของเขาเจ้าครับอันนี้
ของเจ้าไผ
ของอัน เป็นแถว
แต่เต็นที่เฮาบ่
ที่เขาเจ้าครับ
บ่ <laughs> มาเบิ่งเพิ่น มาเบิ่งเพิ่นเสียหญ้ามัน ใส่เสียหญ้ามันคือใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยเสียพร้อม
ป๊าดคือบ่จ้างคนมาเฮ็ดซอยแย่
ฮะ
เอาบ่สิจ้างให้คนมาเฮ็ดซอย
เอา
เจ้าไปหาคนงานเด้อ
เขาท่านได้กล้ามาดอกเดี๋ยวนี้
เอามาจักมื้อนี่ยังสิแล้วจักคนสิบคน สิบคนสิห้ามื้อสิบ่แล้วอยู่บ่
เขาท่านได้ บ่พอสิหามือดอกสีพ่น
เออ ไปไปเอาไปหาคนมาสิจ้างซอยเฮ็ดซอย
ไม่มือขั้นบ่เตรียมมือกันถ้าเย้ยขึ้นไปเทือกน้ำก็ได้
เออเฮ็ดอยู่คือเก่า
ไล่ไปไล่ไปไปเรื่อยๆพุ่นน่ะพุ่นน่ะเสียกำลังใส่ใส่ปุ๋ยมันเพิ่น
ขั้นมือไทยบ่เตรียมมือถ้าเย้ยขึ้นไปเทือกก็ได้
ปุ๋ย
เสียคือส่ง
เสีย มันเพิ่นงามเด้อมันเพิ่นงาม
มันงามป้าน่ะก็งามป้าน่ะใส่ปุ๋ยแล้ว
มันงามเนาะ มันงามก็ป้อนข้าวกระเป๋าลูกหมด
ตัวกระเป๋าลูกเปิด
เก็บไว้อยู่กับไล่กัน
มา
ส่งก็ไล่เสียก็ไล่
มาถึงเถียงนาหน่อยก็มานั่งพักผ่อนก่อน
สวัสดีค่ะอีสานบ้านช้างเชิม
<laughs> อย่าเว้า เอา
จะไปกินน้ำเนี่ย
จะไปกินน้ำกระไทยไทย
เสียหญ้ามัน
เดี๋ยวก็บ่ร้อนดอก
เดี๋ยวบ่หลอนแล้วเจ้าของ
เปล่าน้ำมันใส่ปุ๋ยแค่มันแห้งก่อน
<laughs>
ดินแห้งก่อนมันใส่บ่ดีเด้ออีบอกให้
โอ้
มันใช้บอลเจ็บ
เฮามาเสียทีหลังก็ได้
ก็อย่าเพึ่งมาเสียก็ได้ก็จ้างคนมาเสียแป๊บเดียวก็สิแล้วตั่ว
แล้วปุ๋ยสามถุงนี่เขาสิเสียหญ้าก่อน
เด้
เออ
โอ้ นี่ก็แห้งหมดตัว
แหงสร้างมัน
แสดงว่าช่วงนี้บ่มีไผมาเรือนเราเลยแม่นบ่
บ่
มานาเขาเจ้าก็บ่กล้ามาบ่
บ่รู้
จ้างมานาเดะบ่ได้จ้างมาหาเรือน
บ่เกี่ยวกัน
เขาก็ย่านนึกก็
ติ
ให้เว้าดีๆบ่ให้คิดบ่ให้
บ่ให้ว่าจั่งใด
ขี่ยังว่าให้สร้างภาพบ่ให้ว่าบ่ให้จัก
สร้างภาพติตาเฮ็ดงานตากแดด
อุ๊ยมันเก่งจังเลย
เก่งบ่ มามาบ้านก็มาเก่ง
มาบ้านก็บ่อยู่ซื่อๆเด้อติ
สร้างภาพ
ไม่ตากแดด ตากแดดเสียหญ้ามัน โอ้ฮ้อน เอาคือบ่ลงไปทางใต้
ผู้จัดการจะเว้าแหม
จักแล้ว ให้ไปทางใต้บ่
เอาก็เฮ็ดขึ้นไปเทิงก็ได้ซั่นทางเทิงบ่ทันอันนี้
ต้องต้องไปทางใต้
เทิงเทิง เพิ่นมันก็เสียหญ้าอันนี้ถมถมปุ๋ย
โอ้ยคือคือเก่งคือเว้าเป็นฝากยูทูบเบอร์
<laughs> ก็ไปหากู
อ่านก็ร้อนได้ไอเดียว
ว่า ว่าอันนี้มันเอาอีหลี
หา ทากให้มันร้อน
สิเสียซ้ำอีกบ่
ว้าย
ทากให้มันแล้วไปเลยเที่ยเดียวเลย
โอ้เจ้าก็เสียหลายซ้ำ ซ้ำหลายเที่ย
หญ้ามันรกเนาะ ขวัญมันคือมืดแต่ขวัญ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วกดตัวสีแดงๆเอ้ามันด่า
เอาก็เอาหน่อยแท้
มันมันมันบ่มีอันยายาฉีดยาบ่
ก็บ่แน่แล้ว
อันนี้ผักเกษตร ป๊าดดงยอดผักเกษตรเต็มเลย
นี่แม่จะเป็น นี่แม่นี่แม่ควรได้เป็นคุ้ยให้เล่าใส่เล่าใส่
เอ้า พี่เตี้ย
เห็นไหม
ป้าผักเกษตรอยากกินตำบักหุ่ง ไรมัน และอันนี้ไรมันเสียเดเสียเสียแกบบ่
นี่แม่ควร
ฮะ
กะลิ้นยาวๆเล่าใส่เล่าใส่แม่
มาสะอ่อนผักเกษตรดีกว่า เบิ่งสิถ่ายผักเกษตรให้เบิ่ง อันผักเกษตรนี่กินได้บ่
บ่กินมันมีแต่แค่
บ่ พี่มาสะอ่อนผักเกษตรจะกินผักเกษตร อันนี้นะซื้ออยู่ซื้ออยู่เมืองนอกแพงเลยนี่เนาะ คิดฮอดตอนไปซื้อเด้
ไฟไหม
เรามาเห็นต้นจริงๆเราก็บ่อยาก
มันไฟไหม
เออไฟไหม้เนี่ย อุ้ยมีแต่ปลาผักเกษตรเต็มเลย
เขียวบ่พอตายเลยอยากมาให้
อันนี้ปลาผักเกษตรเต็มเอ้ยเอาบักแข้งบักแข้ง
แค่ข้าเจ้า
เอาบักแข้งเขาเจ้า
ของผู้ใดนี่
เอาเอานี่บ่แม่นที่เฮาบ่
เบิ่งบักพริกเพิ่นงามงาม
ใส่
พูนอยู่ทางใต้เพิ่นย่างอยู่พุ่น
อ้าวพริก ควรมึงดูผลพริกฟาด
เก็บไปตัวนั้น
ปลาปลาบักพริก
แล้วเก็บไปเฮ็ดหยังบัดนี้
เก็บไปขายตัว
โอ้โห มา มันก็คือกล้าดีใช่ปะ
ไปเบิ่งของเฮาดีกว่า
เอาก็หัก เดี๋ยวแต่หมากเขียวมันเด้อบ่หมากแดง
มักแดงเก็บไว้ถ้าตากแห้งจะไปบ้านนำ
เอ้อเขียวมันตากหลายแล้ว
กินบ่นี่หยิบกินเด็ดกินโลดได้บ่นี่
เอาแม่ เอาใจ
บักพริกสวนบักพริก มีสวนบักพริกมีสวนบักเขือ
เอาจำเป็นต้องหดนี่
เอาถ่ายทำให้หน่อยจะเก็บ
ให้จังไดล่ะคะเนี่ย
ถ่ายทำตรงๆ
โอเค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 
จังสิละยุ่งสิละกดเรียบร้อยแล้ว
โอเค โอเค
เอาต้องมา
กดไปนี่
กดเรียบร้อยต้องมาอ่อนๆมันบ่
เว้าได้ไปนี่
ต้นหมากอ่อนมัน
เอาเลยว่าโฆษณา
โอ้ย โฆษณา
ประกาศขายบักพริก
สามโลร้อยจ้าสามโลร้อย
ถือแท้
ถือคักถือแน่
เนี่ย
เขาเจ้าขายโลละแปดสิบพุ่นเด้อ
สดสดจากทะเล
อันนี้บักพริก
อืมสดสดจากทะเล ใหม่ๆจากรถสดสดจากทะเลสามโลร้อยค่ะ
เอาไปนั่งที่ยังเป็นบ้าเลยนะ
<laughs> คือบ่มีพระเอก
เอกบ่มี
นางเลี้ยงนี่มีแต่นางเอก
อืมนั่นนางเอก
เอกบ่มีต้องมีเผ็ดแห้งแห้งเลยนี่
เจ็บไปหยังสิเด้
เดี๋ยวไปตำแก้ว
เฮียนบ่มีบ่
บ่
โอ้ยมันกระเด็ดงามโดดเนาะ
ถ้าฉันมีแต่ไก่หนีบตับหนีบตับดีได้เนี่ย
ของอีทิพย์มันปลูกพันธุ์ใด
เห็นบ่บักบักพริกก็ปลูกเอง
ก็ของคุณซี่นี่เป็นพั่วได้เด้
เอาเลย
อันมันมันสิเป็นดอกขึ้นมาแล้วบัดนี้มันสิเป็นหมากเป็นพั่วเป็นพั่วเป็นพั่วเห็นไหม
ให้กินเนาะให้กินกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เฮ้ยเผ็ดแห้ง
กินกับสมหมูเนาะ
อันหมักเก้านกน้องเก้ามันว่าอืมของน้องเก้ามันได้อยากกินก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นว่านะ
กินกับสมงัวเนาะ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวออกนอกบ้านบ่ได้
เมื่อนี้พอก็อีแม่เคยกินเลยเด้อ
ฮะ
ถ่ายเองเอาเอานั่งแบบอ่ะถือถุงเอง
เอียนเขาออกไปกินจังไดนอกบ้าน เขาให้ไปอยู่ติ
เขาไปโน่นสั่งเด้เขาไปหาหมอเด้
เขาได้ซื้อมา
เอออันนี้แบบพริกสีขาว
เขาประหยัดคนว่าสิ
อ่ะมันมีน้ำขึ้น
แล้วเพิ่นก็ปลูกกัน
ก็มีน้ำตัว
ปลูกปลูกต้นไผ่แล้วหกหก
มันบ่คือสมัยเก่าเนาะ
ปลูกไผ่ไผ่หยังเนี่ยยายวันปลูกไผ่หยังเนี่ย
ไผ่สะดิ่ง
ไผ่สะดิ่ง
ไผ่สะดิ่งกับไผ่กิมจู
เอา
ปลูกไผ่ได้
ปลูกปลาไผ่ตินั่น
ใช่
มันเฮ็ดจั่งใดมันสิเป็นจั่งใดเป็นต่อมา
ฮะ
บัดนี้มันสิเป็นจั่งใดต่อมา
มันก็เป็นนอตัว
ไปจบคลิปซ้ำนี่ละ
อืม